สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาย้ายต้นมะม่วงน้อย ถ้าเป็นภาษาปลูกต้นไม้คือว่าล้อมต้นไม้บ่ ขุดๆออก ขุด ลอกๆแล้วเอาอันตะข่ายมาหุ้มแต่ดูวันนี้เราจะมาทำเอาแนวใดนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพี่เล็กก่อน เราไปบอกงานก่อนนะ พี่เล็กจะได้รับภารกิจนี้นะคะ เราจะไปคุยกันก่อน คุยคุยกันแนวใด เราสิอันนี้ว่างเฮ็ดให้เฮาบ่เฮาเพิ่นกำลังอันขวดดินอยู่ เฮาสิไปแบบเหมือนติดต่องาน <laughs> เฮาจะไปถามเราเด้อว่าเราสิอันเฮ็ดให้เฮาบ่นะ เฮาก็สิเอาไป present นะว่าหม้องนั้นมัน มันติดกับเหล้าโพด มันบ่เป็นแต่มีไม้ยืนต้น อ่า ตรงนี้พี่พี่เล็กทำท่อทำทางน้ำนะคะ มันไม่มีน้ำไปข้างหลังบ้านจะเป็นสระนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันก่อน ไอ้เล็ก ไอ้เล็กเขาเขาอยากย้ายไอ้ต้นบักม่วงเมืองนั้นไหมอ่าต้นบักม่วงอยู่หมองเราไหมนี่เอามาปลูกแถวแถวหนาทอพญานาคนี่นะข้างๆเมืองนั้นไหมเพราะว่ามันถ้ามันต้นใหญ่ไปเขาว่ามันสิเกะกะเด้
เอาเศษหยัง
เอาเส้นยังอะ
สั่งเอาปานก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เขาบอกว่าสั่งเอาปันก๋วยเตี๋ยว
เออ
เอ๊ะเฮ็ดให้บ่ได้บ่ฮะ
เฮ็ดไงล่ะสิได้บ่ล่ะ
ได้แล้วเนาะ <laughs> เสียวหยัง
ไปจัดไป เอานั่นละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดให้แล้วเรามาดูกันนะคะ
น้ำก่อนเป็นน้ำก่อน
เดี๋ยวเขาจะเป่งน้ำก่อนเขาว่าแล้วรอสักพัก เป่งน้ำก็คือทำทางน้ำนะคะ ภาษาลาวเขาเอิ้นเป่งเฮ็ดทางฮะอะไรคือกบอ่ะ <laughs> ตัวทั่วทีบล่อให้แต่เฮาไปจับนั่นจับนี่ดีนะมื้อนี้บ่อยากบักพร้าวใส่เฮาขึ้นรถแมคโครไป เอาบักพร้าวมากินบ่แม่นลิงเด้อมาเดี๋ยวเราค่อยมารอดูตอนที่พี่เล็ก อันใหญ่ต้นบักม่วงกันนะจ๊ะมาดูนะคะ เดี๋ยวโฟร์แมนจะสั่งงานก่อนว่าเราเขาถามว่าอ้วนเสียงมุมไหนเราก็ต้องไปเดินไปดูแล้วก็ไปชี้สั่งสั่งลูกสั่งลูกน้องสั่งลูกน้องก่อนสั่งลูกน้องไม่ได้เดี๋ยวเขาเครียดต้องบอกว่าสั่งอันหัวหน้างานไงเดี๋ยวโฟร์แมนสิสั่งหัวหน้า เนี่ยเอามุมนี่แหละลูกพี่ เอามุมนี่เลย ขวดหลุมก่อนขวดหลุม สั่งเขานำได้บอกว่าขุดหลุมก่อน ภาษาอันภาษา ภาษาลาวขวดก่อนขวดขวดให้มันเป็นหลุม อันเจ้าอันอ่อนโยนกับต้นไม้ข่อยแน่เด้อต้นบักม่วงหน่อยนี่ลูกข่อยมาปลูกได้นี่ ข่อยฮักคือหยังนี่ลูกสาวหน่อยข่อยมันมาปลูก มันบอกว่ามันอยากกินบักม่วงเหลือใจแห้งหลายบ้านบ่มีต้นบักม่วง บ่มีสวนนั่นยายก็มีดอกลูกเลยวะ <laughs> ว่าหนูอยากมีเป็นของเจ้าของเหมือนนะ อยู่บ้านบ่มีแต่สวนกับพ่อมีกินอยู่เด้อจ้ะ
แม่น้ำมัน
อ้วนเขาว่าเอาเขามาข้างในแน่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันติดแดนเขาเจ้าหลายไหม นั่นไหมมุมนั่นไหม สี่ก่อน เออนี่นี่ ข้างในนี่มองรักไหมอัน เออนั่นละ โอ้มันนั่นติดแดนเดี๋ยวมันใหญ่มากเขาสิมันสิไปทางเขา นี่มุมนี่ เดี๋ยวคิดเพื่อหน้าเพื่อหลังเพื่อมันใหญ่มากมันกิ่งการสาขาสิไปทาง ที่เพิ่น อยากให้มันอยู่เป็นที่ของเจ้าของเนาะ เดี๋ยวสิเอาบักพร้าวมาปลูกไว้ข้างๆ เพราะว่าบ้านนี้เขามักบักพร้าวเนาะ เขาเป็นพญาลิง <laughs> เขาได้บักพร้าวมาเจ็ดแปดต้น แล้วเราเสียเอามาปลูก แต่บักพร้าวของเจ้าของก็โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว อ่ะมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นแนวใด เออ อันนี้มันต้นมันเป็นต้นบักม่วงเอ่อ โชคอนันต์หรือบักม่วงสามฤดู บักม่วงเกิดเบิดปีเบิดศาสตร์นั่นไหมลูกสาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้อันนี้ละเพิ่นเห็นในบ้านเขาเดินมีเพิ่นก็อยากได้นำเขา <laughs> อ่ะ เอาสิเกะกะเขาบ่ อ่ะเดี๋ยวเราสิขยับมานี่ อันนี้เป็นหลุม เอาเอาอย่าไปอันกรีดเดี๋ยวเขาสิหายหัวเอา ซ้ำมันพันธุ์ใหญ่นะมันต้นน้อยมันก็สามารถแบบ เออรถสิบูบๆแน่แล้วน้ำมันเพิ่นบอกว่าน้ำมันมันสิหมดบ่ ตั้งแต่เฮ็ดงานก่อนสิเข้าหน้าฝนพุ่นละเติมไว้ อันอย่าเพิ่งหมดเด้ออีหล่า ให้แม่เฮ็ดงานแล้วก่อน เดี๋ยวพอมึงสิได้ยกไอ้ได้ขุดแล้วเด้ แล้วเราไปซอยเขาจับ